ครับผมอาจารย์สุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาให้ความรู้พวกเรา ชาวหมอนวดไทย ที่อยู่ทั่วโลกเลยก็ได้นะครับถึงเรื่องการนวดแก้การอีกอาการหนึ่งนะครับนั่นก็คืออาการบ้านหมุนนั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณคลิป การ์ตูนนะครับที่ได้โพสต์ลงใน YouTube ซึ่งผมเห็นแล้วมีประโยชน์มากนะครับแล้วได้มาต่อยอดรวมกับการนวดไทยเข้าไปเพื่อได้ผลดี นะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปเป็นหน้าที่นี้ด้วยนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ บ้านอาการบ้านหมุนที่เกิดจากหินปูนในหูชั้นในเนี่ยเกิดการเคลื่อนหลุดเข้าไปท่อใดท่อหนึ่งซึ่งมีอยู่สามท่อนะครับซึ่งเรามาดูใกล้ๆกันก่อนนะครับ ในหินปูนในหูชั้นในเนี่ยจะมีรูปคล้ายหอยโข่งอยู่นะครับถ้าหินปูนที่หลุดจากท่อ utricle เนี่ยเข้าไปในท่อของ superior semicircular canal นะครับมันจะเกิดอาการบ้านหมุนแบบตาขึ้นลงนะครับ ท่าทางไหนที่ทำให้เกิดอาการบ้านหมุนสภาวะนี้นะครับก็คือเวลาเราก้มเงยนะครับก้มเงย ก้มเงยอย่างนี้แล้วเกิดอาการมึนหัวหรือเมาหัวนะครับนั่นก็เกิดจากการอาการที่ของหินปูนนั้นหลุดเข้าไปในท่อของ superior นะครับ semicircular canal นั่นเองนะครับส่วนท่อที่สองนะครับก็เกิดอาการของหินปูนเนี่ยเกิดเข้าไปหลุดเข้าไปในท่อของ posterior canal นะครับหรือ posterior semicircular canal นั่นเองนะครับจะเกิดตากระตุกแบบเฉียงใน position ไหนหรือในท่าทางไหนที่ทำให้เกิดตากระตุกแบบเฉียงนั่นก็คือเวลาเราเอียงคอแบบนี้นะครับจะเกิดอาการแบบ บ้านหมุนขึ้นมาทันทีนะครับนั่นก็คือว่า หินปูนนั้นหลุดเข้าไปในท่อของ posterior semicircular canal นั่นเอง ส่วนหินปูนถ้าหลุดในท่อของ lateral นะครับ semicircular canal เนี่ยนะครับมันจะหลุดเข้าไปในลักษณะนี้โดยนะครับ position ผมที่ทำให้เกิดอาการบ้านหมุนก็คือหันไปหันมาอย่างนี้เกิดอาการบ้านหมุนขึ้นมาทันทีนะครับนั่นก็เนื่องจากหินปูนนั้นหลุดเข้าไปในท่อของ lateral canal นะครับตากระตุกแบบไปมานะครับซ้ำอีกครั้งนะครับเพื่อให้ทำความเข้าใจใหม่ ถ้าหลุดเข้าไปในท่อของ posterior ด้านบนซึ่งเกิดจากอาการแบบนี้แล้วเกิดอาการแบบหมุนตาจะกระตุกแบบขึ้นลง นะครับถ้าหลุดเข้าไปในท่อของ posterior นะครับ semicircular canal นะครับจากตากระตุกแบบเฉียง นะครับเนื่องจาก position แบบนี้แล้วเกิดอาการบ้านหมุนนะครับถ้าหลุดเข้ามาในท่อของ lateral นะครับ semicircular canal นะครับจะเกิดอาการตากระตุกแบบไปมานะครับจากการที่เราหันหน้าอย่างนี้ปุ๊บแล้วเกิดอาการบ้านหมุนนั่นเองนะครับนั่นเกิดจากการที่เข้าท่อของ lateral นะครับ semicircular canal นะครับฉะนั้นเวลาก่อนที่เราจะทำการนวดหรือว่าทำการกายภาพซึ่งใช้ร่วมกับแรงดึงดูดของโลกนะครับเพื่อทำให้เกิดอาการหินปูนเนี่ยกลับเข้ามาในท่อของ utricle เหมือนเดิมนะครับดังนั้นเราจะสังเกตดูว่าผู้ที่มีอาการนะครับหนึ่ง คอนะครับบริเวณคอบ่าไหล่จะแข็ง นะครับเรามาดูนะครับโพสมาใกล้ๆนะครับบริเวณคอเนี่ยจะมีอาการแข็งเป็นลำ นะครับคอจะมีอาการแข็งเป็นลำเลยนะครับบริเวณบ่าข้างที่เป็นนะครับก็จะมีอาการแข็งตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะดูจากเรื่องของกล้ามเนื้อคอก่อนนะครับสมมุติว่าคนไข้ข้างนี้เป็นด้านขวานะครับเวลาจะเช็คดูนะครับเวลาคนไข้นอนก่อนนะครับ ให้คนไข้นอนหนุนหมอนสูงนะครับให้สูงขึ้นมานิดนึงครับสูงขึ้นมานิดให้จับตัวขึ้นมานิดนึงนะครับให้นอนเฉียงหันหน้าเฉียงจากลำตัว สี่สิบห้า องศา นะครับแล้วก็หัน ศีรษะต่ำกว่าลำตัว สามสิบ องศาให้เราสังเกตที่ตา นะครับสังเกตที่ตา นะครับถ้าหลุดเข้าท่อของ superior canal นะครับมันจะตากระตุกแบบขึ้นลง นะครับถ้าหลุดเข้าท่อของ posterior นะครับตากระตุกแบบเฉียง ถ้าหลุดเข้าท่อของ lateral นะครับมันจะกระตุกแบบไปมานะครับโอเคนะครับตอนนี้เราเราจะดูสมมุติว่าคนไข้คนนี้เป็นด้านขวานะครับวิธีการนวดนะครับ วิธีการนวด ช้าๆนะครับค่อยๆตามผมอย่างช้าๆนะครับ นวดแนวที่หนึ่งแนวเส้นอัสดาอากาศจะอยู่ร่องระหว่างซี่โครงซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่สองบริเวณนี้นะครับเนื่องจากเส้นประธานสิบของเราเส้นลุชำและจันทภูสังมันผ่านนะครับแล้วก็พยายามใช้นิ้วโป้งเรานะครับวางในร่องของซี่โครงซี่ที่หนึ่งกับซี่ที่สองจะรู้ได้อย่างไรว่าเส้นจันทภูสังและลุชำเนี่ยอยู่ที่ไหน นะครับจันทภูสังและลุชำเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณสุดของขอบคอนะครับต่ำลงไปข้างล่างในซี่โครงซี่ที่หนึ่งและซี่ที่สอง ช้าๆนะครับ เราค่อยๆคลึงเส้น ในนี้นะครับเราจะพบเส้นที่ขวางเป็นลำอยู่ นะครับค่อยๆนวดจนเส้นนี้นิ่มลงก่อนอันดับแรกเลย นะครับผมจะพูดช้าๆนะครับเริ่มต้นนะครับเอาใหม่นะครับ เส้นจันทภูสังและลูกชำเนี่ยจะอยู่ตรงสุดขอบของคอวางลงไปซี่โครงซี่ที่หนึ่งและซี่ที่สองเรากดลงไปปุ๊บจะพบเส้นขวางเป็นลำ ค่อยๆนวดไปครับค่อยๆนวดไป หลังจากที่นวดข้างนี้เรียบแล้วนะครับ เราก็จะให้คนไข้นอนตะแคง นะครับคนไข้นอนตะแคง ค่อยๆนวดคลึงบริเวณลำคอนะครับ เราจะพบว่าคอข้างที่แข็งเป็นลำนี้กล้ามเนื้อคอจะตึงมาก นะครับกล้ามเนื้อคอจะตึงมาก อาการของบ้านหมุนนั้นอาจจะเกิดจากสาเหตุหนึ่งนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับสองชอบทานของเค็มน้ำอัดลมต่างๆนะครับโดยเฉพาะการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนั้นเป็นปัญหาสำคัญเลยทีเดียวนะครับยิ่งทานกินของเค็มด้วยน้ำอัดลมด้วยจะทำให้ไตทำงานหนักขึ้นนะครับเพราะหูเป็นสัญลักษณ์ของไตนะครับ ถ้าหูมีปัญหาแสดงว่าไตก็จะมีปัญหาตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นให้ให้พักผ่อนให้เพียงพอหลังการนวดแล้วนะครับงดของเค็มงดน้ำอัดลมด้วยด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็จะกลับมาเป็นอีกนะครับ หลังจากที่เรานวดคอจนนิ่มแล้วนะครับเราดูนวดคอจนนิ่มแล้วแล้วก็นวด แนวบ่าไหล่นิดนึงบริเวณไหนที่มันตึงแข็ง ให้นวดจนกว่าจะนิ่มเช่นเดียวกัน นะครับให้นวดแนวกว่าจะนิ่มเช่นเดียวกัน นะครับ นวดแนวรอบสะบักสักเล็กน้อยนะครับนวดแนวรอบสะบักสักเล็กน้อย ใจเย็นนะครับค่อยๆนวดไปนะครับค่อยๆนวดไปอันนี้ต้องอาจจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับค่อยๆนวดแนว ห้ามกดคอนะครับเราจะใช้วิธีการแยกกล้ามเนื้อที่บริเวณต้นคอนะครับโดยใช้สามนิ้วแยกกล้ามเนื้อเบาๆนะครับเส้นไหนที่แข็งเป็นลำก็นวดมากนิดนึงนะครับให้นวดจนกว่าจะนิ่ม นะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราใช้นิ้วกลาง วางเบาๆนะครับที่บริเวณสุดของกรามนะครับวางเบาๆนิดนึงไม่ต้องกดแรงนะครับอันนี้แค่แตะเฉยๆแค่แตะเฉยๆทิ้งไว้สักสิบวินาที นะครับ ทำสามครั้ง ไม่ต้องกดแรงนะครับกดแรงจะเจ็บนะครับแค่แตะให้รู้สึกเจ็บนิดนึงก็พอแล้วนะครับ เสร็จแล้วนวดรอบฐานหูเบาๆ นะครับนวดรอบฐานหู ให้นวดออกจากหูนะครับ ช้าๆใจเย็นๆนะครับอันนี้จะใช้ความ การนวดที่แบบใจเย็นๆมากๆค่อยๆนวดไปนะครับ อันนี้สมมุติเป็นข้างขวานะครับสมมุติเป็นข้างขวา หลังจากที่เรานวดรอบหูหมดแล้วนะครับ รอบหูหมดแล้วให้เราปิดหูข้างนึง นะครับแล้วก็เคาะรอบหู ตรงนี้การเคาะอาจจะใช้เวลาสักสิบนาทีนะครับ ไม่เบาเกินไป ไม่หนักเกินไป นะครับ หลังจากที่เคาะประมาณสิบนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้ท่าทางกายภาพนะครับร่วมกับแรงดึงดูดของโลกนะครับ เพื่อทำให้อาการบ้านหมุนดีขึ้นนะครับอาการบ้านหมุนดีขึ้น นะครับเอาละครับ กรณี กรณีที่เกิดจากนะครับ superior semicircular canal นะครับตากระตุกแบบขึ้นลงก่อนนะครับเนื่องจาก position แบบนี้นะครับแล้วเกิดอาการบ้านหมุนนะครับเราจะทำวิธีนี้ในการใช้ท่ากายภาพ นะครับให้นอนชิดขอบเตียงมานะครับนอนชิดขอบเตียงมาขึ้นอีกนิดนึงครับขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ให้วางนอนลงไปเก้าสิบองศา นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งนาทีทิ้งไว้หนึ่งนาที นะครับหรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุน นะครับทิ้งไว้สิบนาทีเอ้ยทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะครับไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ นะครับ พอได้หนึ่งนาทีแล้วนะครับ ให้คนไข้ยกศีรษะขึ้นมา สูงกว่าลำตัวนะครับ ตรงนี้ควรมีคนช่วยประคองนะครับ ควรจะมีคนช่วยประคองนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะครับหนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน สาม แล้วลุกขึ้นนั่ง เราจะใช้ท่าทางอยู่สาม step นะครับสาม step ท่าทางนี้นะครับ ส่วนกรณีที่สอง ที่เนื่องจากเข้าสู่ในท่อของ posterior semicircular canal นะครับ ตากระตุกแบบเฉียง เนื่องจาก position แบบนี้ เนื่องจาก position แบบนี้ทำให้เกิดอาการบ้านหมุนนะครับ เราใช้วิธีการใช้หมอนรองหลัง ขยับลงไปข้างล่างนิดนึงนะครับ เอาหมอนรองหลังไว้ เอานอนลงมานะครับ นอนลงมานะครับ ให้ตะแคงศีรษะ สี่สิบห้า องศา แล้วให้ศีรษะต่ำกว่าลำตัว สามสิบ องศานะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นด้านขวานะครับ เอาด้านขวาขึ้นนะครับ เอาด้านขวาขึ้นนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งนาที หนึ่งนาทีนะครับ หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนนะครับ step ที่สอง หันมาทางซ้ายในท่าทางเดิมนะครับ ให้มีคนจัดท่าทางนะครับ สามสิบ องศา ต่ำจากลำตัว สี่สิบห้า องศา ห่างจากข้างลำตัวนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งนาที หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนนะครับ พอหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เราจะให้คนไข้ตะแคงนะครับ ตะแคงนะครับ เอาศีรษะนะครับ วางศีรษะลง อาจจะช่วยประคองไว้นิดนึงนะครับ ประคองไว้นิดนึงนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งนาที หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนเช่นเดียวกันนะครับ หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนเช่นเดียวกันนะครับ พอได้หนึ่งนาทีแล้วลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่งนะครับ ส่วนกรณีที่สามนะครับ ที่เข้าไปสู่ในท่อ lateral นะครับ semicircular canal นะครับ เกิดจาก position แบบนี้แล้วเกิดอาการบ้านหมุน ตรงนี้สำคัญนะครับ เพราะประกอบด้วยห้า step นะครับ คือวิ่งวิ่งนี้แล้วหมุนนะครับเราดูช้าๆนะครับ แล้วเจอการบ้านหมุนแบบไปมานะครับ ท่าที่หนึ่งเราจะให้นอนราบกับพื้น ไม่มีหมอนนะครับ ไม่มีหมอน นอนราบกับพื้น ท่าที่หนึ่งให้คนไข้เอียงไปฝั่งนี้ท่าที่หนึ่งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาที หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนนะครับ ในท่าที่หนึ่งนะครับ ท่าที่สองเอียงมาทางซ้ายนะครับ ประมาณหนึ่งนาที หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุน นะครับสมมุติคนไข้เป็นด้านขวานะครับสมมุติคนไข้เป็นด้านขวา เสร็จแล้วนะครับพอได้หนึ่งนาทีแล้วเราจะให้คนไข้นอนคว่ำ คว่ำ นะครับตั้งเข่าไอ้ตั้งศอกขึ้นตั้งศอกนะครับตั้งศอก ศีรษะตรงกับลำตัวนะครับศีรษะตรงกับลำตัว นะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีเช่นเดียวกันนะครับหรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนนะครับ สมมุติว่าคนไข้ไปด้านขวานะครับทีนี้พอในท่าที่สี่เราจะเอาไหล่ขวาของคนไข้อยู่กับพื้นแทน นะครับสังเกตดูดีนะครับท่าที่สี่เอาไหล่ขวาคนไข้อยู่กับพื้นวางกับพื้นนะครับนอนตะแคงนะครับอันนี้ให้ ผู้นวดเนี่ยประคองศีรษะคนไข้ไว้ นะครับประคองศีรษะคนไข้ไว้เพื่อไม่ให้หนักคอเกินไปทิ้งไว้ ประมาณหนึ่งนาที นะครับหรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุน นะครับหรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุนนะครับ พอเสร็จแล้วครบหนึ่งนาทีแล้วเราจะให้คนไข้นอนหงายครั้งหนึ่ง นะครับนอนหงายครั้งหนึ่ง นะเป็นห้า step แล้วนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าบ้านจะหยุดหมุน นะครับ เสร็จแล้วให้ลุกขึ้นนั่ง ลุกขึ้นนั่ง นะครับเป็นอันครบถ้วนกระบวนความนะครับเพราะว่าเราจะใช้ท่าทางร่วมกับแรงดึงดูดของโลกร่วมกับการนวดนะครับเพื่อให้คนไข้อาการบ้านหมุนนั้นดีขึ้นนะครับสามารถทำได้ทุกวันนะครับกรณีของการจัดท่าแล้วก็กายภาพหรือใช้แรงดึงดูดของโลกนี่สามารถทำได้ทุกวันนะครับเวลาใดก็ได้ นะครับถ้าเรารู้ว่าการเคลื่อนของลูกตานั้นไปในทางทิศทางใดหรือในท่าทางไหนที่เกิดอาการบ้านหมุนนั่นเองเราก็จะรู้ว่าเข้าท่อไหนนะครับแล้วค่อยๆทำนะครับฝึกให้ชำนาญก่อนนำไปใช้จริงครับสวัสดีครับ